มาในส่วนของบรรยากาศของผู้ปกครองบ้างนะคะ ก็ได้พาบุตรหลานนะคะ ใน อำเภอหาดใหญ่นะคะ มาฉีดวัคซีนโควิด -19 ตามเกณฑ์ค่ะ เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ก่อนเปิดภาคเรียนตามมาตรการเปิดเรียนออนไซต์ปลอดภัยอยู่ให้ได้กับโควิด -19 ค่ะ บรรยากาศที่สนามกีฬาจิรนครอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะคะ เป็นจุดบริการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลหาดใหญ่ มีผู้ปกครองต่างพาบุตรหลาน walk in มาฉีดวัคซีนโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าใกล้จะเปิดเทอมภาคเรียนที่ 1 2565 ที่จะเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์ หลังจากที่เรียนออนไลน์มานาน โดยผู้ปกครองได้นำหลักฐานสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือใบสูติบัตรของบุตรหลาน และใบรับรองจากผู้ปกครอง มายื่นต่อเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการฉีดวัคซีน จากนั้นจะวัดอุณหภูมิร่างกายของเด็กก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน เด็กอายุ 5-11 ปี ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีส้ม และเด็กอายุ 12 ปีถึง 17 ปี ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีม่วง ซึ่งเด็กที่มาฉีดวัคซีนส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมาฉีดวัคซีนเข็ม 2 ตามเกณฑ์เวลาที่กำหนด ส่วนที่มาฉีดวัคซีนเข็ม 1 มีน้อยมาก วันหนึ่งประมาณ 4 คนค่ะ เนื่องจากส่วนใหญ่จะฉีดวัคซีนเข็ม 1 กันไปหมดแล้ว ส่วนวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็ม 3 มีการฉีดวัคซีนไม่ถึง 5% เพราะยังไม่ถึงครบตามเกณฑ์ที่จะมาฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ในช่วงนี้ผู้ปกครองนำบุตรหลานมาฉีดวัคซีนประมาณ 400 คนต่อวัน นอกจากนี้ก็ยังมีประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะกลุ่ม 608 เดินทางมารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะ
ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่เปิดบริการฉีดวัคซีนแบบ Walk-in ในทุกวันอังคารและก็วันศุกร์นะครับ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โดยมีแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลหาดใหญ่ และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครหาดใหญ่ มาคอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาฉีดวัคซีนอย่างใกล้ชิดในทุกขั้นตอน และมีวัคซีนเพียงพอในการรองรับผู้มาฉีดวัคซีนอย่างแน่นอนนะครับด้านผู้ปกครองนายถนอมสุขขวัญอายุ 63 ปี ก็ได้พาหลานอายุ 9 ปีมาฉีดวัคซีนเข็ม 1 เพราะอยากให้หลานมีภูมิคุ้มกันและมีความปลอดภัยจากโรคโควิด -19 เพราะเมื่อเปิดเทอมไปโรงเรียนตามปกติ ต้องไปเจอกับคุณครูและก็เพื่อนๆที่โรงเรียน หากหลานได้ฉีดวัคซีนก็จะได้อุ่นใจมากขึ้นนะครับ ส่วนตนเองนั้นก็ฉีดวัคซีนแล้ว 3 เข็ม เข็ม 1 ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา เข็ม 2 และเข็ม 3 ฉีดวัคซีนซิโนแวคนะครับ แล้วก็เคยติดเชื้อโควิด -19 มาก่อนหน้านี้ แต่อาการไม่รุนแรงเพราะได้ฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ จึงอยากเชิญชวนกลุ่ม 608 ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ หากติดเชื้อโควิด -19 จะมีอาการรุนแรง ก็ให้มาฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองครับ
ก็จะเห็นบรรยากาศนะคะ น้องๆนะคะก็
ครับ
จะมาฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ โดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ แล้วก็เจ้าหน้าที่จากทางสำนักงานสาธารณสุขนะคะ ของเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ คอยอำนวยความสะดวก
ถ้าไม่ฉีด ไปโรงเรียนไม่ได้ต้องฉีดหมดทุกคน ก็ดีครับ จะได้ ป้องกัน ก็ 100% นะครับ ว่า มันป้องกันได้แน่นอนครับผม ก็มาได้นะครับไม่ต้องกลัว เพราะว่าฉีดแล้วไม่มันเด็กๆภูมิคุ้มกันก็มันดีอยู่แล้ว แล้วก็ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันเสริมเข้าไปอีก มันก็ดีขึ้น ผู้ปกครองไม่ต้องกลัวหรอกครับ มาได้เลย ผมว่าดีมันป้องกันได้เยอะ ช่วยได้ นี่ผมฉีดไป3 เข็มแล้ว
ด้านเด็กหญิงน้ำเพชรช่วยรัตน์นะคะ อายุ 11 ปีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านหาดใหญ่นะคะ คุณพ่อก็พามาฉีดวัคซีนโควิด-19 เข็ม 2 ก็บอกว่าแม้จะเป็นเข็ม 2 แล้วก็ยังรู้สึกตื่นเต้น แต่เมื่อมาฉีดแล้วรู้สึกคลายความกังวล คุณหมอนะคะ มือเบามาก ฉีดไม่เจ็บค่ะ และที่นั่งพักคอยสังเกตอาการก็มีคำแนะนำในการปฏิบัติตัวหลังฉีดวัคซีน และมีการ์ตูนให้ชมด้วยนะคะทำให้รู้สึกเพลิดเพลิน ต่อมาฉีดเข็ม 1 ไม่ได้มีอาการข้างเคียงใดๆค่ะ เมื่อครบกำหนดเวลาจึงมาฉีดเข็ม 2 เพื่อเตรียมตัวก่อนเปิดภาคเรียน ดีใจมากๆที่จะได้เจอเพื่อนๆ และเมื่อฉีดวัคซีนแล้วก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น ในการใช้ชีวิตในโรงเรียนกับเพื่อนๆ และอยากให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือว่าครบกำหนดเวลาให้มาฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อความปลอดภัยจากโควิด-19 ค่ะ
ต้องชื่นชมน้องๆหลายคนนะเพราะบางคนก็กลัวเข็มก็ต้องยอมฉีดนะครับช่วงนี้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อาจจะช่วยจับกันบ้างเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันดูนะแล้วก็มีปลอบใจเป็นการ์ตูนนะครับ
อืม
แล้วก็สบายดีเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่บอกว่าจะช่วยเรื่องการติดโควิดแล้วไม่รุนแรงค่ะ มีความมั่นใจมากขึ้นเพราะฉีดวัคซีนนะคะ อยากให้เชิญเพื่อนๆมาฉีดกันเยอะๆนะคะ